บาปกรรมของชายผู้หนึ่งที่ได้ทำลายชีวิตของเราผู้คนไปมากมาย แทนที่เขาคนนั้นจะได้รับบทลงโทษอย่างสาสม ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อคนบาปได้หาวิธีหลีกเลี่ยงการลงทัณฑ์จนในเวลาต่อมาเขากลับกลายเป็นผู้ลงทัณฑ์ซะเอง และมันจะเป็นการทำหน้าที่นี้ไปชั่วกับชั่วกัน ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณ เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Sensational Illness เรื่องเล่าของคนบาปที่ทำงานให้กับปีศาจ เข้าสู่บทนำสำหรับตัวละคร Sensational Illness หรือเรียกง่ายๆว่า Illness Sans เป็นตัวตนที่สร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า Dan V ที่ได้มีการบันทึกเรื่องราวเอาไว้ภายใน wiki Undertale ประเภท creepypasta ในชื่อของ Mountain Etna Undertomes บอกไว้ก่อนว่าภายในวิกิแห่งนี้มันนั้นจะมีแต่ตัวละครประเภท creepypasta หรือก็คือตัวละครประเภทเรื่องเล่า ยกตัวอย่างก็ wiki sans และเจ้าพุนเซล ถือว่ามีความแตกต่างกับพวก undertale au wiki ทั่วไป ที่จะเป็นการบันทึกตัวละครจาก AU ต่างๆ ดังนั้นแล้วถ้าหากใครชื่นชอบ Undertale ในธีมของเรื่องเล่าสยองขวัญ ทุกท่านก็สามารถแวะเข้ามาอ่านภายในวิกิแห่งนี้ได้สำหรับวันที่และแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครตัวนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดสำหรับณตอนนี้มีเพียงแค่ฉากเปิดและเรื่องราวภายในวิกิแต่เพียงเท่านั้น ส่วนพวกฉากต่อสู้และตอนจบของเรื่องราว ตามข้อมูลที่ถูกบันทึกเอาไว้ภายใน Mountain Etna รู้สึกว่าฉากต่อสู้และฉากจบของตัวละคร Illness Sans วิดีโอเหล่านั้นมันได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นวิดีโอส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยณวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เอาเป็นว่าสำหรับฉากจบของเรื่องราวก็คงต้องอ้างอิงจากทางวิกิไปก่อน เอาล่ะ เราไปฟังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลย เรื่องเล่าของเจ้า Illness Sans ในครั้งอดีตชายคนนี้เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเราผู้คนได้เรียกชายคนนี้ว่าซามูเอล บุรุษร่างใหญ่ที่ได้ก่อเวรก่อกรรมกับผู้คนมากมาย จนกระทั่งในวันหนึ่งที่เขาเดินทางอยู่ที่ภูเขาเอ็ดบูธเขานั้นเกิดประสบอุบัติเหตุจากภาพหลอนของบางสิ่งบางอย่าง ในวินาทีที่ซามูเอลนั้นเสียชีวิตลง เขานั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมืดมิด ทุกอย่างนั้นไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นมิติมืดของปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เจ้าตัวนั้นมีชื่อว่ายูนัม สิ่งมีชีวิตที่มีพลังมหาศาลเกินกว่ามนุษย์ธรรมดานั้นจะเข้าใจ ยูนัมมันนั้นได้ทำข้อตกลงกับตัวของซามูเอล เพื่อให้เจ้าตัวได้มีชีวิตอีกครั้ง ดังนั้นแล้วแกจงกลายเป็นผู้ลงทัณฑ์และมอบความสิ้นหวังให้กับผู้คนซะเถอะ และด้วยข้อเสนอที่จะทำให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง แถมในขณะเดียวกันเจ้าซามูเอลก็เป็นคนที่ชื่นชอบการทำลายผู้อื่นอยู่แล้ว เขาเลยไม่รีรอที่จะตอบตกลง พร้อมกับเป็นจุดเริ่มต้นของพันธสัญญา ที่จะเปลี่ยนให้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ให้กลายมาเป็นปีศาจที่มีลักษณะเหมือนกับ Sans the Skeleton กล้ามเนื้อและเครื่องใน ทุกอย่างนั้นได้ถูกนำออกมาจนเหลือเพียงแค่กระดูกซี่โครงใบหน้าของเขามันนั้นเริ่มถูกถลกขึ้น จนในเวลาต่อมาปากของเขามันนั้นก็ได้ใหญ่ขึ้น พร้อมกับถูกบังคับให้ฉีกยิ้มอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาล และทุกอย่างก็กลายมาเป็นเรื่องเล่าภายในจักรวาลประเภท creepypasta ในที่สุดเมื่อวันเวลานั้นได้ผ่านไปเหล่าวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายที่ส่วนใหญ่มานั้นก็จะเป็นวิญญาณของเหล่าผู้เล่น ที่ถูกโตของ illness sans ตามหลอกหลอนนับตั้งแต่ตอนเล่นเกมจนไปถึงโลกแห่งความเป็นจริง illness มันนั้นจะคอยใช้ภาพลวงตาหลอกหลอนเหล่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายโดยการทำให้เหยื่อเห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตา ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักหรือแม้แต่ภาพความรุนแรงจากสงครามและโรงพยาบาลบ้า ทุกสิ่งเหล่านี้จะทำเพื่อให้เหยื่อของมันค่อยๆมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆ ตามข้อมูลแล้วทุกการกระทำของมันจะนับว่าเป็นการลงทัณฑ์แก่คนบาปที่จะต้องทุกข์ทรมานจากการที่คนเหล่านั้นได้ไปฆ่าเหล่า monster หรือแม้แต่ไปทำร้ายผู้อื่นก็ตาม แต่ทว่าตามความเป็นจริง เจ้าปีศาจตนนี้มันก็แค่กำลังหลอกตัวเองอยู่ จากสาเหตุที่ว่ายิ่งมันนั้นฆ่าเหยื่อไปมากมายเพียงใด สภาพจิตใจดั้งเดิมของเจ้า illness มันนั้นจะค่อยๆหายไป จนสุดท้ายมันนั้นก็เป็นเพียงแค่ปีศาจผู้บ้าคลั่งที่จะคอยหลอกหลอนและทำลายสภาพจิตใจของเหยื่อ จนสุดท้ายคนคนนั้นจะต้องตายด้วยโรคหัวใจ พร้อมกับวิญญาณของเหล่าผู้เคราะห์ร้ายที่จะต้องถูกกักขังและกลายมาเป็นอาวุธประเภท Gaster Blaster ที่จะต้องทุกข์ทรมานจากการยิงพลังงานความร้อนที่ออกมาจากคอของตน สุดท้ายแล้วพลังอำนาจของ illness sans มันนั้นไม่ได้มีความสนใจใน Undertale au ตั้งแต่แรก แต่ทว่าสิ่งที่มันสนใจมากที่สุด คือการจ้องมองไปยังตัวของผู้เล่น พร้อมกับการแสดงตัวตนไปยังมิติแห่งความเป็นจริง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอบสนองความรุนแรงภายใต้สภาพจิตใจอันบิดเบี้ยวของ illness sans โครงกระดูกผู้บิดเบี้ยว ไม่ว่าคุณจะหลีกเลี่ยง timeline genocide และไปเล่นในฉากจบของ True Pacific ตัวตนของ illness sans มันนั้นก็ยังคงตามล่าคุณอยู่ดี แต่ถ้าผู้เล่นสามารถกัดฟันทนรับความเจ็บปวดต่างๆ สุดท้ายแล้วความหวังก็จะยังคงไม่ดับสูญตามคำพูดที่ผู้แต่งตัวละครตัวนี้ได้พูดเอาไว้ ความเจ็บปวดจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในวินาทีสุดท้าย ถ้าหากคุณสามารถเอาชนะตัวของ illness sans มาได้ มันนั้นจะถือว่าคุณสามารถหลบหนีจาก illness sans มาได้ และทิ้งให้มันเป็นโรคหัวใจ ตายไปอย่างทุกข์ทรมานตามบาปกรรมที่มันนั้นเคยทำเอาไว้ กับเราผู้คนที่จะต้องทนทุกข์ทรมาน ภายในร่างกายที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าของ SANSATIONAL ILLNESS sans อดีตคนบาปที่กลายเป็นปีศาจกลืนกินวิญญาณผู้คน สุดท้ายแล้วตัวตนของปีศาจมันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในภัยอันตรายภายใน multiverse ของ Undertale ยกตัวอย่างตำนานปีศาจจาก Demon Tale ที่เปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นโลกของปีศาจ ตัวต่อมาปีศาจจากจักรวาล Devil Tale จักรวาลปีศาจของคนไทย ผู้ที่จะกลายมาเป็นจอมมารและสังหารเหล่าเทพเจ้า และปีศาจตนสุดท้าย ตัวตนที่เกี่ยวข้องกับเด็กนรกอย่างแพนโดล่า เด็กมนุษย์ผู้ที่เปรียบเสมือนกับด้านตรงข้ามของตัวละครอย่างเพลเยอร์จากจักรวาล Under Player สุดท้ายแล้วการเขียนตัวตนปีศาจให้ปรากฏขึ้นภายในแฟนดอม Undertale ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการกล่าวถึงปีศาจในจักรวาลนี้ และที่สำคัญตัวตนปีศาจในแฟนดอม Undertale เจ้าพวกนี้เองก็ไม่ค่อยสร้างอีเวนต์ใหญ่ และส่งผลกระทบกับจักรวาลเป็นวงกว้างมากนัก เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสร้างตัวตนที่สุดแสนจะอันตราย และส่งพวกแม่งไปทำลายจักรวาลทิ้งซะมากกว่า ดูจาก illness sans และเจ้าเพนโดล่าก็พอเห็นภาพแล้วล่ะนะ บางทีตัวตนปีศาจในจักรวาล Undertale พวกแม่งก็เก็บซ่อนตัวตนกันเก่งชิบหาย ยกเว้นแค่ Devil Tail Sans ก็แล้วกัน อันนี้ผู้แต่งเขาเขียนในเรื่องยาวโคตรๆแหละนะ ไว้รอเจ้าตัวเขียนเสร็จก่อนก็แล้วกัน โอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกได้ว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe รวมถึงระบบสมัครสมาชิกที่สามารถเข้ามาใน Discord เพื่อพูดคุยกันได้ และอย่างสุดท้ายขอขอบคุณ fan art ที่วาดกันมา อย่าลืมเลี้ยงน้ำชากูด้วยล่ะ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.